สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาผัดเผ็ดเอี่ยนเลยครับ แล้วสับสับไปครับ สับไป สับแล้วก็ใส่พริกแกงกับพริกผัดใส่กันเลยครับ คนคนคนไปเรื่อยๆครับ ใส่เอี่ยนลงไป ใส่แล้วก็คนคนจักหน่อยแล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วก็ใส่ซอสหอยนะครับ แล้วก็ใส่ชูรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็คนคนให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนคนไปเรื่อยๆแล้วก็ปิดฝาใส่ใบกะเพราบัดนี้ครับ ใส่ใส่ใบกะเพรากับบักเขือคืนครับ ผัดผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดแล้วเราก็นี่ครับหน้าตาแซ่บเป็นตาแซ่บบ่ครับ นี่ครับ
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ แค่นี้ครับ